สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์วันจันทร์ที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่อง เมื่อพระเจ้าทรงเรียกท่านบทที่สอง ข้อท่องจำ ผู้ทรงช่วยเราให้รอดและได้ทรงเรียกเราด้วยคำทรงเรียกอันบริสุทธิ์ ไม่ใช่เพราะเห็นแก่การประพฤติของเรา แต่เพราะเห็นแก่พระประสงค์ของพระองค์เอง และพระคุณซึ่งทรงประทานแก่เราในพระเยซูคริสต์ตั้งแต่ก่อนสร้างโลกมานั้น สอง ทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่เก้า อ่าน หนึ่ง เปโตรบทที่สี่ข้อที่เจ็ดถึงสิบเอ็ด อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกิจการ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด โรมหนึ่ง สดุดี สามสิบแปดถึงสี่สิบสอง เนื้อหา จากที่พระเจ้าทรงเรียกท่านสู่ความรอดแล้ว การเรียกครั้งต่อไปที่พระองค์จะให้ท่านก็คือการได้เข้าร่วมกับพระองค์ในวาระของพระองค์ เพื่อไถ่จิตวิญญาณที่หลงหายอื่นๆไปทั่วโลก พระองค์ไม่เพียงทรงไถ่โลกจากแท่นบูชาเท่านั้น พระองค์ทรงเรียกผู้คนจากทุกสาขาอาชีพให้มาเป็นเครื่องมือของพระองค์ในการไถ่บาปในพื้นที่นั้นๆด้วย ตัวอย่างเช่น พระองค์สามารถเรียกคนบางคนให้เข้าร่วมทางการเมืองได้ เพราะพระองค์มีวาระที่จะต้องใช้ตำแหน่งทางการเมืองที่พวกเขามี เพื่อจะใช้เป็นเครื่องมือในการไถ่โลก พระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าเพียงแค่วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าในทุกวัน ศิษยาภิบาลไม่ได้ถูกสงวนสิทธิ์เพื่อให้เพียงพระเจ้าทรงใช้เท่านั้น ตราบใดที่ท่านได้บังเกิดใหม่ ไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจ ศิลปะบันเทิงหรือแม้แต่แฟชั่น พระเจ้าทรงพระปรีชาในการใช้ท่านในด้านนั้นๆ เพื่อทรงไถ่โลก พระองค์ตรัสไว้ในโคโลสีบทที่สามข้อที่สิบเจ็ดว่า และเมื่อท่านจะกระทำสิ่งใดด้วยวาจาหรือด้วยการประพฤติก็ตาม จงกระทำทุกสิ่งในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า และขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดาโดยพระองค์นั้น เมื่อท่านได้กระทำการบางอย่างในนามของใครบางคน หมายความว่าท่านไม่ได้ทำอยู่จริงๆ แต่เป็นคนที่ท่านเองกำลังเป็นตัวแทนให้ เมื่อท่านรู้สึกว่าพระเจ้าได้ดึงท่านให้ทำงานเพื่อพระองค์ในด้านใดด้านหนึ่งของชีวิต ท่านเองก็ต้องถามพระองค์ว่าวาระของพระองค์เกี่ยวกับสิ่งที่ท่านต้องทำคืออะไร ต้องรู้ว่าท่านอยู่ในสถานที่ใด ทุกสิ่งที่ท่านทำจะต้องเป็นไปตามวาระของพระองค์ นั่นคือวิธีเดียวที่ท่านเองจะทำได้ในนามของพระองค์ จงรู้ไว้ว่าท่านเป็นตัวแทนของพระองค์ในที่นั้น ดังนั้นท่านจึงต้องไม่กระทำในสิ่งใดๆที่พระองค์ไม่ทรงประสงค์ หากพระองค์ทรงสถิตอยู่ณที่แห่งนั้นด้วยพระองค์เอง เพื่อเป็นรางวัลให้สำหรับการตอบรับของการทรงเรียกให้เข้าร่วมกับพระองค์ในงานไถ่บาปในโลกนี้ พระเจ้าทรงกระทำให้แน่ใจแล้วว่าทุกสิ่งที่ได้ทำงานร่วมกันเพื่อประโยชน์ของตัวท่าน เรารู้ว่าพระเจ้าทรงร่วมมือกับคนทั้งหลายที่รักพระองค์ ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง คือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ โรมบทที่แปดข้อที่ยี่สิบแปด เมื่อท่านได้รับการเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ และท่านได้รับการเรียกนั้น โดยบรรลุจุดประสงค์ของพระองค์ในสายงานของท่าน ทุกสิ่งจะเริ่มทำงานร่วมกันเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ประเด็นสำคัญ พระเจ้าได้ทรงเรียกท่านให้ไปเป็นตัวแทนของพระองค์ในทุกสิ่งที่ท่านได้กระทำและพูด ที่มาเปิดฟ้าสวรรค์ผู้เขียน สบอ อี เอ อเดพเย จัดทำโดยคริสตจักรแห่งการทรงไถ่คริสเตียนของพระ